ค่ะ
อ่าผมจะพาไปครับ
ไปไหน
กับเจ้าชายสายมูครับพี่ก๊อตจิรพัฒน์ครับเออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออสุดยอดครับเจ้าของเพลง
มาสวัสดี
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนั่นนี่
เอา
<laughs> บึงโขงหลงนะครับอยู่หน้าประตูวัดอาจารย์ลอยนะครับ นะครับเปิดรายการ วันนี้มา
สุขสันต์วัน
มาไหว้ปู่อือลือนะครับตรงนี้เป็นศาลเก่านะครับ วันนี้เรามาไหว้ตรงนี้ก่อนมาบอกกล่าวหลวงปู่ก่อนว่าให้ฝนหยุดก่อนที่เราจะลงไปเดี๋ยวลงไปยากครับ
แต่พัดเพื่อนนั่น เพลงปังนี่เพิ่นรอเด้
นี่
ราศีจับแบบ เห็นได้ชัดเลยเด้ค่ะ
ไป
นะคะ
<laughs>
โอเคค่ะอ่ะค่ะ
โอเคครับอ่านี่คือบี้สุริยานะครับ และแม็กวัชรพลครับ นี่ครับผมโอ้รอเนาะครับว่ามันแฝดสองคนเนี่ย
นายคือกันปะ
นายคือกันกันหุ่นคือกันแต่ว่าถ้าเดินก็ยืนกับผมกับสีรัศมีมันก็จะต่างกันหน่อย เพราะว่า
นะครับ
ผมมันหล่อจริงๆไปไป
ยอม
เพิ่นเพิ่นคนบูชานี่สองแสนได้นี่
อืม
เพราะมันท่องแท้
ยันแดอันหน่อยๆหน่อยไหมเม็ด
เม็ดยาบอก
อันนี้เพื่อนให้กรอบเลยบ่ครับ โอ้อันไอนี่อันไอไอไปใส่
เพิ่นเฮ็ดให้เลยครับ
กรอบก็ให้ให้
แม่เฮ็ดให้
บา
นี่เดี๋ยวไปห้อยหลวงปู่จานนี่บ่นี่เป็นยันบ่บ่ต้องเบิ่งสิ
ครับ
นี่นี่มันเป็นเขียนเป็นเขียนยันนั่นไง